ท่านไปหาสาระสําคัญในคําตัดสินเลยว่าสารตัดสินโดยอ้างว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตํารวจปราบปรามยาเสพติดของรถดิวเซลเวล์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน3.2กิโลกร,รมัมมันคือชาวกล้วยชากงราชาวกล้วยชากงราขพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ ากวยชากังราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับส to ําหรับท่านที so ่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก้วยแท้ๆกิดพบกันอีกเช่นเคยนะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก้วยชากังราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา นะครับลองมาแวะชิมเฉาวกล้วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉากล้วยชากัางราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉ <ๆ S 1> ากล้วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจากประเทศจีน <ๆ S 1> นะครับเรานําเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉากล้วยแท้ๆกัน <ๆ S 1> ดูซิว่าเฉา,ากล้วยแท้เนี่ยกับเฉากล้วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไงครับสําหรับท่านที ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมมันก่อนเฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว,ลวก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็บาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับ,รบเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกาย